เอ๊ะ มีใครอยู่ไหมนะ ทำไมห้องเงียบจังเลย
จ้าเอ๋ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ กลับมาพบกับครูออยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูออยก็มีกิจกรรมสนุกๆจะมาชวนเด็กๆทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมรูปทรงหรรษานั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องรูปทรงครูออยก็มีนิทานสนุกๆนะคะ ชื่อเรื่องว่า เที่ยวสนุกกับรูปทรงจะมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังนิทานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เที่ยวสนุกกับรูปทรง วงกลมสองอัน พาฉันเคลื่อนที่ ปั่นเร่งเร็วจี สนุกดีจริงเอ่ย อ่าเด็กๆคะรูปทรงอะไรคะ รูปทรงอะไรเอ่ย ที่เป็นล้อรถจักรยาน วงกลมใช่ไหมคะ เด็กๆคะวงกลมภาษาอังกฤษเราเรียกว่า circle circle อ่าเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นรูปทรงอะไรนะ สามเหลี่ยมอันใหญ่ ตั้งใบแล่นฉิว ลมพัดใบปลิว ชมวิวทะเล เด็กๆคะสามเหลี่ยมอันใหญ่อ่า คือรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ สามเหลี่ยมภาษาอังกฤษเราเรียกว่า triangle triangle เก่งมากเลยค่ะ ปูนปูนฉึกฉัก รู้จักฉันไหม ตัวยาวกว่าใคร วิ่งไปบนราง ว้าวเด็กๆคะ รถไฟ รถไฟมีรูปทรงอะไรคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ เด็กๆพูดตามครูออยนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสภาษาอังกฤษเรียกว่า square square เก่งมากเลยค่ะ พรุบพรุบโผล่โผล่ลำโตใหญ่ใหญ่ ดำน้ำก็ได้ อยู่ในทะเล โอ้ เด็กๆคะเรือดำน้ำของเราอยู่ในทะเลรูปทรงอะไรคะ วงรีนั่นเองค่ะ เด็กๆคะวงรีภาษาอังกฤษเรียกว่า oval oval เก่งมากๆเลยค่ะ ดวงดาวมากมายกระจายเต็มฟ้าส่องแสงงามตา ได้เวลานอน เด็กๆคะตอนกลางคืนเมื่อเด็กๆมองไปบนท้องฟ้า เด็กๆจะเห็นรูปทรงอะไรคะ ดาวนั่นเอง ดาวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า star star เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆค่ะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องรูปทรงง่ายๆแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันต่อในห้องเพลินค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องรูปทรงแล้ว เราก็ฟังนิทานเรื่องรูปทรงแสนสนุกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ครูออยก็มีกิจกรรมให้เด็กทำต่อค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์รูปทรงนะคะ ตามจินตนาการค่ะ โดยเราจะต้องมีอุปกรณ์นะคะเด็กๆ ก็จะเป็นหลอดดูดแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าที่บ้านของเด็กๆไม่มีหลอด เราก็จะใช้เป็นสีไม้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ที่เป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะมาสร้างสรรค์รูปทรงตามจินตนาการของเราค่ะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วครูออยจะชวนเด็กๆมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวครูออยจะลองสร้างสรรค์รูปทรงเป็นรูปทรงอะไรคะ สามเหลี่ยมใช่ไหมคะเด็กๆ triangle นะคะ เด็กๆคะสังเกตดูว่าสามเหลี่ยมมีทั้งหมดกี่ด้านคะ เราช่วยกันนับพร้อมๆกันนะคะเด็กๆคะ one two three มีทั้งหมดสามด้าน ดังนั้นเราต้องใช้อุปกรณ์ของเราทั้งหมดสามอันนะคะเด็กๆค่ะเอาละค่ะครูออยจะลองนำมาต่อให้เป็นรูปสามเหลี่ยม เด็กๆทำไปพร้อมๆกับครูออยเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะเราก็จะมาสร้างสรรค์เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราจะใช้หลอดชิ้นที่หนึ่งนะคะ วางลงไปเป็นฐานด้านล่าง ต่อไปหลอดชิ้นที่สองเราก็จะเอามาวางเอียงๆแบบนี้นิดหน่อยให้เป็นจั่วแบบนี้นะคะ ต่อไปชิ้นที่สามเราก็จะมาวางปิดแบบนี้ค่ะ เด็กๆขยับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเลย โอเค ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วค่ะ เด็กๆทำได้เหมือนครูออยไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะ เราก็จะมาทำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเราเรียกว่า square นะคะ เรามานับดูค่ะว่า square มีทั้งหมดกี่ด้านนะคะ one two three four square มีทั้งหมดสี่ด้านค่ะ เราต้องใช้หลอดกี่อันคะเด็กๆคะสี่อันนั่นเองค่ะ โอเคครูออยก็จะใช้หลอดทั้งหมดสี่อัน โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำรูปทรงสี่เหลี่ยมกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะตอนนี้เราก็จะนำหลอดมาสร้างสรรค์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะครูออยก็จะใช้หลอดชิ้นที่หนึ่งค่ะ วางลงไปแบบนี้นะคะ ชิ้นที่สอง ต่อไปข้างบนค่ะ เด็กคิดนะว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะต้องทำยังไงอีกนะคะ ต่อไปเอาชิ้นที่สามมาต่อกันให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม สุดท้ายแล้วค่ะ เราก็เอาวางปิดลงไป กลายเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้ครูออยก็จะชวนเด็กๆคิดต่อว่า ถ้าเกิดว่าครูออยอยากเอารูปสามเหลี่ยมมาวางประกอบอยู่ด้านบนของสี่เหลี่ยม จะกลายเป็นรูปอะไรคะ เด็กๆลองคิดตามนะคะ เอาละค่ะครูอาจจะลองเอาวางลงไปนะ เอียงๆแบบนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ชิ้นที่หนึ่งต่อไป ชิ้นที่สอง กลายเป็นรูปอะไรคะเด็กๆคะ รูปบ้านนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือหน่อย ไปยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้เหมือนกับครูออยไหมคะ แต่ครูออยคิดว่าเด็กๆจะต้องทำได้เยอะกว่าครูออยแน่ๆเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเลยนะคะ ถ่ายรูปภาพหรือว่าอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูออยดูด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูออยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ